หอยแครงนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูนะคะ นั่นก็คือส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ posterior adductor muscle นะคะ จากนั้นเนี่ยเราลองพลิกส่วนของ mantle ขึ้นมานะคะ นี่คือส่วนของ mantle เนี่ยนะคะ พอพลิก mantle ขึ้นมานะคะ สิ่งที่เราจะเจอนะคะ นี่ก็คือ gill หรือเหงือกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นตรงบริเวณตรงนี้นะคะ นี่ก็คือส่วนของ buccal นะคะ ที่จะเป็น labial pouch นะ อันนี้คือ labial pouch ส่วนสิ่งที่อยู่ใต้กว่า gill กับ labial pouch ตรงนี้คือ visceral mass นะคะ นี่คือ visceral mass เนี่ยค่ะ หอยแครงก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะนะถ้าเกิดเรายกส่วนของ visceral mass ด้านนี้ขึ้นนะคะ พอเรายกขึ้นนะคะ ลองปลิ้นขึ้นมาเนาะนะคะ พอปลิ้นขึ้นมาเราก็เจอ visceral mass นี่ก็เป็นส่วนของ gill นะคะ อันนี้ก็เป็น mantle ของอีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับหอยแครงก็มีแค่นี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ หอยแครงตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เราเจอนะคะ เห็นลำตัวไหมคะ มันจะออกเป็นสีส้มๆนะคะ เนี่ยจะเป็นหอยเพศเมียนะคะ ค่ะ